ทักทายกันอีกมื้อนึงเด้อจ้า บ้านสวนฟินก็จะมาหาเตรียมผักเด้อจ้าเพื่อจะไปตลาดแต่ว่าสวนหลังบ้านเฮาบ่มีอิหยังอันนี้คุณยายก็จะเก็บโหระพามาไว้ให้เด้อจ้าแต่ว่าบ้านสวนฟินก็สิแต่งใหม่เพราะว่ารู้สึกว่าจะเห็นมีใบเหลืองหลายอยู่เนาะจ้าคุณยายเพิ่นก็อ่าขยันเก็บให้บ้านสวนฟินก็จะมาเบิ่งของที่ที่เอาไปมื้อนี้เด้อจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่ามีอิหยังแหน่จ้า เราจะเริ่มจากมะเขือเทศสีดาเด้อจ้ะ อันนี้ก็คืออ่าเราจะรับเพิ่นมาเด้อจ้ะ เพราะว่าบ้านสวนฟินบ่ได้ปลูกจ้ะ ส่วนอันที่ปลูกก็คือจะเป็นมะเขือเทศน้อย แต่ว่าบ่ค่อยได้ผลปานใดเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวเด้อจ้ะเด้อ มะนาวอยู่สวนหน้าบ้านของเราจ้ะ แล้วก็จะมีตะไคร้เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้อ่า เก็บมาเมื่อวานแต่ว่าเรายังขายบ่เบิดเด้อจ้ะ ฝนก็ตกดีดีคนก็บ่ค่อยย่างปานใดจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราเด้อจ้ะกะเพรานี่ก็จะอ่ามาจากสวนคุณตาไหลเด้อจ้ะ เพราะว่าสวนหลังบ้านของเราบ่มีให้เก็บแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ อันนี้เรารับเพิ่นมาเบิดเหลือเบิ่งช่วงนี้ฝนตกเขาก็จะแตกจั่งซี้แล้วก็ใช้บ่ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปบีบอ่าเพาะพันธุ์ต่อไปเด้อจ้ะน่าเสียดายขนาดเลยมีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยที่แตกอะจ้ะ เนี่ยเราก็จะมาเลือกเนี่ย อันนี้ก็แตก ถ้าแตกถ้าแตกแบบนี้ถ้าอ่าลูกค้าเอาไปมันก็จะมีกลิ่นเด้อจ้ะมีกลิ่นเหม็นแถวบ้านเพิ่นเอิ้นว่าเหม็นโออ่าคือเหม็นแล้วก็อ่าบ่บ่น่าใช้เด้อจ้ะกลิ่นบ่โสภาคล้ายๆกับว่าเขาเหมือนเหมือนส้มตำเซ็งน่ะจ้ะคล้ายๆประมาณนั้นแหละ อธิบายก็บ่ถูกเนาะ <laughs> นี่แตกจั่งซี้เราก็จะก็ต้องคัดออกเลือกออกเด้อจ้ะเด้ออ่าเนี่ยถึงเราสิรับเพิ่นมาเราก็บ่ได้อ่าว่าสิได้ขายร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อจ้ะน้ำหนักเราก็จะหายไปตามแบบนี้แหละ เนื่องจากมะเขือเทศของเราโดนฝนเด้อจ้ะเราก็เลยต้องมากระจายเขาไว้จั่งซี้เพื่อที่ที่ให้เขาอ่าแห้งหรือว่าสะเด็ดน้ำเด้อจ้ะแล้วก็ต้องมาเลือกอ่ามะเขือเทศที่แตกจั่งซี้ออกอีกเด้อจ้ะเดี๋ยวบ้านสวนฟินจะขอเลือกแล้วก็ลองมาชั่งเบิ่งเด้อจ้ะว่าความเสียหายของเขาจะหนักขนาดไหน เราก็แยกมะเขือเทศที่ว่าเขาใช้บ่ได้ออกมาแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็จะมาชั่งเบิ่งความเสียหายของเราเด้อจ้ะอันนี้ครึ่งกิโลอ่าสิบโลหายไปครึ่งกิโลก็เท่ากับว่าเรารับมาอ่าเก้ากิโลครึ่งจ้ะก็แสดงว่าต้นทุนของเราสิสูงขึ้น ส่วนอันนี้เราก็จะบ่ถิ้มดอกจ้ะไหนๆก็ไหนๆเราเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เขาไว้เด้อจ้ะเพื่อจะเอาไปปลูกต่อจ้ะเพื่อได้ผลเนาะจ้ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมากแฟงเด้อจ้ะที่ว่าเอาเก็บมาจากสวนคุณตา มันก็ขายบ่เบิดในมื้อเดียว แต่ว่าเขาก็จะเป็นอีหยังที่บ่เสียไวเด้อจ้ะ สามารถเก็บไว้ได้หลายมื้ออยู่จ้ะ โหระพาบ้านสวนฟินก็อ่าตัดแต่งใหม่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะเอาใส่เข่งไปกับกระเพาะจั่งซี้แหละ แล้วก็ผ้าผ้านี้ก็จะเป็นผ้าชุ่มๆเด้อจ้ะ เพื่อจะให้เขาอ่ามีความสดชื่นตลอด ถ้าผ้าเป็นผ้าแห้งโดนลมแหน่เดี๋ยวเขาก็จะอ่าแห้งไวเด้อจ้ะ แล้วก็จะเหี่ยวไว ส่วนหมากพริกมันก็จะมีลูกเน่าลูกเสียประมาณนี้เด้อจ้ะ เราก็ต้องมาคัดแยกออกอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ ช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะเป็นโรคแอนแทรคโนสหรือว่าเป็นเชื้อราจั่งซี้เด้อจ้ะ ก็สิอ่าน้ำหนักก็สิขาดไปหลายอยู่จ้ะ เพราะว่าอ่าถ้าเป็นโรคจั่งซี้เด้อจ้ะ แต่ว่าเราก็บ่อยากให้ลูกค้าเจอเนาะ เราก็ต้องคัดออกอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ นี่ก็คือพริกที่เราคัดแยกออกมาแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปชั่งเบิ่งว่าจะความเสียหายของเราจะหนักขนาดไหนจ้ะ อ่า อันนี้ก็สี่ขีดนิดๆเด้อจ้ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าอ่าเจ้าก่อนหน้านี้สิบ สิบกิโลเด้อจ้ะ หายไปสามกิโล อันนั้นก็คือขาดทุนเลย แต่ว่าเราก็เห็นใจกันเนาะจ้ะ เราก็เลยขอเคลมเพิ่นแค่สองกิโล อีกกิโลนึงก็คืออ่ารับผิดชอบเองเด้อจ้ะ อ่าก็บ่มีคนอยากให้เป็นหรอก แต่ว่าในเมื่อมันเป็นแล้วเราก็ขอกันนำได้เด้อจ้ะ อ่า อันนี้ก็จะมีคนเอามาส่งเจ้าของหมากพริก เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นติดงานเครื่องเสียงเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จะมีหน้าที่จัดเตรียมของขึ้นรถไว้ เพื่อที่ว่าพอเพิ่นกลับบ้านมาก็จะขับรถออกไปได้เลยเด้อจ้ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่เด้อจ้ะ เราก็จะจัดใส่ตะกร้าจั่งซี้ เพื่อมีคนเพิ่นอยากเลือก อ่า เอาลูกขนาดใดหัวขนาดใดเพิ่นจะได้เลือกได้เด้อจ้ะ ส่วนมะเขือเทศเราก็จะเทรวมเข่งกันแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าอ่าเขาก็จะเริ่มทยอยแห้งไปเรื่อยแหละ บางอันก็ยังโอ้ นี่เราเก็บว่าเบิดกับบ่เบิดเด้อจ้ะ ก็ยังมีแตกอยู่คือกัน อันนี้ก็จะเป็นผักปังอยู่หน้าบ้านเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จะไปเก็บได้สองกำจ้ะ กำละห้าบาท จริงๆแล้วอ่าจะเฮ็ดน้อยกว่านี้ แต่บังเอิญว่าถ้าเฮ็ดสามกำมันก็จะน้อยโพดก็เลยจัดไปเลยจุกๆกำใหญ่ๆกำละห้าบาท แล้วก็ยอดสวยๆเด้อจ้ะ พอดีช่วงนี้มีเห็ดป่าเห็ดโคกออกมา เราก็จะได้ขายผักปังเด้อจ้ะ ผักปังแล้วก็มีนางรักหรืออีตูลาวเด้อจ้ะ ขายดี ส่วนพริกที่เราเลือกแล้วก็ก่อนจะไปตลาดเราค่อยสิเอาใส่ถุงเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเอาใส่ถุงแล้วเขาจะเป็นเหงื่อออกมาก็สิเฮ็ดให้อ่าพริกของเราเน่าง่ายเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งกล้วยกันเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่งจะเอามาเมื่อวานนี้ แต่คุณยายเพิ่นก็จะ อ่า บ่มเด้อจ้ะ เพิ่นจะเอาใส่เข่ง แล้วก็จะมีผ้าห่มเก่าๆแหละ อ่า พวกดำๆนั่นนี่ก็คือพวกยางกล้วยเด้อจ้ะ อ่า เพิ่นก็จะเอาใบชำชาเด้อจ้ะ หรือว่าต้นกามปูนี่แหละ ใบกามปูนี่แหละ มา เพิ่นบอกว่ามันเฮ็ดให้กล้วยสุกไวเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็บ่รู้ดอก แต่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นพาเว้าพาว่าเนาะจ้ะ ก็เลย อ่า คิดว่าอาจสิมีส่วนก็ได้เด้อจ้ะ กล้วยเมื่อวานของเราได้มาประมาณห้าเครือเด้อจ้ะ อ่า อันนี้ก็เพิ่งจะแซะมื้อวานนี้ก็น่าสิยัง อ่า ขายบ่ทันได้ดอก ยังบ่เหลืองเด้อจ้ะ เราจะรอให้เขาเหลืองอีกจักหน่อยเด้อจ้ะ อ่า หวีสวยๆเลย แต่ว่าโดนอีหยังบ่รู้ไปแล้วลูกหนึ่ง อันนี้วิธีการบ่มกล้วยของคุณยายเด้อจ้ะ เดี๋ยวบ้านสวนฟินก็สิเอาผ้าห่อไว้ให้เพิ่นคือเก่า รอเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้ออาจสิเอาไปขายได้เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิแดดแฮงๆแหน่เด้อจ้า อ่า มาฟังเสียงนกกันจ้ะ อ่า นกน่าสิอยู่ตรงต้นมะขามนะจ้ะ แล้วก็จะอยู่นี่ อ่า เจ็บจับเจ็บจับอยู่ตรงนี้เด้อจ้ะ นี่บรรยากาศแถวบ้านเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า